Put your hands up!
กราบสวีดัสสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของช่องเฮียบังสายปั่น V3 กันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมสล็อตของค่าย PG เหมือนเดิมนะ แนว PUBG นะ ยิงปืน Battleground Royale อีกเช่นเคยครับผม ไปเลยครับผม วันนี้บังมีทุนมา 730 บาท บังจะลองกด bet 2นะทุกคน เดี๋ยวบังขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บังด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้บังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดือดๆของบังนะคลิปมันๆนะมีทุกวันนะ ใครที่เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีนะคลิปนี้บังทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่สูบกัญชาและดื่มน้ำกระท่อมนะจ๊ะ บังก็หิวเหมือนกันนะน้ำท่อมเนี่ยอยากลองอยากลอง <laughs> ไปเลยจ้าลองดู เบ็ดนี่แล้วแต่เลยนะทุกคน แล้วแต่สถานการณ์เลยนะ ถ้าแช่ยาวๆดู ไม่เป็นผลไม่ตรงไม่แตก เกลือบ่อยก็จะขึ้นจะลงก็แล้วแต่เราเลยนะ ลองดูลองดูไปจ้ะ สวย สวย เน้นเน้น เอาเน้นเน้น เฮ้ยมาจ้ะ วัชภพ ฟับ พบสะพัดโอ้โหออกข้างหลัง โอ้โหออกข้างหน้าสวย สวยยาว ยาวลูก ยาวลูก ยาวลูกโอ้โห สวยสอง โอ้โห คูณ9ครับผมชุดแรกระเบิดไปแล้วครึ่งร้อย อร่อยจ้า อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะโอ้ย เดือดเดือดครับผม สวย สวย โอ้โห สวย โอ้โห มัน โอ้ยสองไม้ติดนะครับผมทุกคน มีที่ไหน สุดกว่าบังอีกแล้ว ต้องที่นี่นะครับผมเฮียบังสายปั่น V3 ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้บังด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะโอ้โหลงอีกแล้วจ้ะ โอ้โห3โอ้ย สุดทุกไม้ครับสุดทุกไม้ สวย จ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ เอาไปกันเลยจ้ะ1 auto spin โอ้โห โอ้โห เจ็บไม่จำ ซ้ำอีกรอบ ซ้ำอีกรอบ สวยไปเลยลูกไม่ต้องอาย โอ้โห สวย ฟึบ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  ตับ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  ไปต่อไม่รอแล้วจ้าไปต่อไม่รอแล้วจ้า ไปต่อไม่รอแล้วจ้า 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 ไปสาดอีกหนึ่งไม้ อุ้ย อุ้ย ไปจ้ายาวๆ สวยลงมา โอ้ย เน้นเน้นลูกเน้นเน้น เน้นเน้นไปลูกสามช่อง สามช่องหนึ่งช่องมาแล้วจ้า โอ้โหในที่สุดก็บินนะครับผมทุกคน เอาไปจ้าสาดยาวๆเลยลูกไม่ต้องอายนะ เดินแรงเลยเดินแรงเลย เดินแรงจนแกงหกไปจ้า เดินแรงเลยลูกเดินแรงเลยลูก เดินแรงเลยลูก ไป ยาวๆลูก ยาวๆลูกยาวๆ โอ้ยเสียดายเสียดาย โอ้โห สวย สองไม้ขอเน้นๆสองไม้ โอ้โห สวยไปลากยาวเลยลูก ลากยาวไหมลูก ลากยาวไหมลูก ลากยาวเลยลูก โอ้ย แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า โอ้ย โอ้ยอ่ะพอเลยนะครับผมทุกคนโอ้ยมันอยู่นะจ๊ะ อ่ะใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บังด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้บังด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดือดๆของบังนะ เดี๋ยวคลิปนี้บังขอตัวก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอบพระคุณครับ